ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะพามาชมเคสยางอีกเคสหนึ่งนะครับ ที่ยางเส้นนี้นะครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แต่มีอาการฉีกขาดยางนะครับ หน้ายางใกล้ๆแก้มยางเลยนะครับนี่นะครับ สำหรับเส้นที่แล้วนะครับ เราก็ได้ทำการนะครับ ซ่อมแซมแก้ไขไปแล้วนะครับ ล้อหลังนะครับ อันนี้จะเป็นล้อหลังที่เราได้ซ่อมแซมนะครับ แก้ไขนะครับ โดยที่ล้อรั่วซึมนะครับ เราก็ได้ทำการ แก้ไขโดยการใช้ กาวปะยางนะครับ จะเป็นกาวดิบนะครับ ที่จะเป็นยางดิบนะครับ ที่ผสมเบนซินนะครับ แล้วก็มาลูบขอบนะครับ โดยที่เราให้ยางลงขอบเสร็จเราก็ลูบตามขอบทำความสะอาดนะครับ ก็ลูบ กาวปะยางไปนะครับ แล้วก็เติมลมอัดเข้าไปนะครับ ได้ตามปริมาณที่เราต้องการนะครับ จะเอาตึงเอาแน่น ก็อยู่ที่เจ้าของรถพอใจนะครับ หรือสเปคของยางนะครับ เติมเข้าไปแล้วก็ทำการ ประกอบเข้านะครับ วันนี้ก็จะพามาชมอีกเคสหนึ่งนะครับ ที่ ยางของเรานะครับ แต่ละเส้นนะครับ แต่ละเคสก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่อันนี้เราก็จะทำการซ่อมแซมแก้ไข ให้มันใช้งานได้ดีนะครับ กว่าเดิมนะครับ ที่ ยางเส้นที่เรา จะ พาท่านผู้ชมไปชมนะครับ ก็จะเป็น ยางเคสอีกเคสหนึ่งนะครับ ที่ มันก็แต่ละเส้นแต่ละล้อนะครับ ก็จะมีเคสแตกต่างกันไปนะครับ เพราะว่า ยางมี ทั้งยางเก่ายางใหม่นะครับ ส่วนมากจะเป็นยางเก่าๆนะครับ ที่หมดอายุนะครับ แล้วก็ ใช้งานไม่ได้นะครับ แล้วก็ยางก็เสื่อมสภาพนะครับ แต่เส้นนี้ที่เราจะพาไปชมนะครับ เป็นยางที่ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แล้วก็ ยางก็ไม่แตกไม่ระเบิดนะครับ แต่จะเป็นยางที่ น่าจะหมดอายุนะครับ แล้วก็เก่ามากนะครับ เราก็ทำการแก้ไขนะครับ เดี๋ยวไปชม ยางที่เราจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ ก็ เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ยาง ที่เราจะเก็บไว้นะครับ เป็นยางอะไหล่นะครับ หรือ ยางสำรองนะครับ เผื่อเวลาฉุกเฉินนะครับ เราก็จะได้มียาง สแปร์นะครับ ไว้สำรองใช้นะครับเผื่อฉุกเฉินยางล้อไหนมีปัญหานะครับ เราก็ได้นำมาเปลี่ยนเป็นยางอะไหล่ก็ได้นะครับ เพราะว่า ยางแต่ละล้อแต่ละเส้นนะครับ อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ การรั่วการซึมนะครับ บางทีก็เหยียบตะปูเหยียบอะไรนะครับ อย่างเส้นนี้นะครับ ก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะมีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ ถ้าทำการซ่อมแซมก็ให้หา กระดาษลังกระดาษอะไรนะครับรองนะครับ สีจะได้ไม่ถลอกนะครับนี่นะครับ ถลอกก็แก้ไขไม่ยากนะครับ ก็ทำการซ่อมแซมนะครับโดยการ ทำสีใหม่นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะพา มาชมยางเส้นนี้กันเลยนะครับ ครับสำหรับยางเส้นนี้นะครับ ไม่รั่วนะครับ ไม่ซึมนะครับ แต่นะครับยางฉีกนะครับ หน้ายางนะครับ ฉีกถึง เส้นลวดเลยนะครับเนี่ย อันนี้จะเป็นเส้นลวดนะครับ จับบาดมือเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะทำการ ให้มีตังค์นะครับ ก็เปลี่ยนยางใหม่ไปเลยนะครับ แต่สำหรับผมนะครับก็จะหายางที่มันดีกว่านี้หน่อยนะครับ ใส่ เพราะว่างบในกระเป๋านะครับ แล้วแต่ เพราะว่าแต่ละคนงบแต่ในกระเป๋าไม่เหมือนกันนะครับ ยางก็มีหลายเกรดหลายราคานะครับ ถ้า มีตังค์นะครับ ก็ซื้อเส้นใหม่ใส่ไปเลยนะครับ ถ้า เลือก อันนี้รถวิ่งนะครับ เสียงดังต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เลือกยี่ห้อที่ดีๆนะครับ ก็จะได้ของดีนะครับ อันนี้ผมก็จะหา เกรดที่พอใช้ได้นะครับ พอดีมีรถวิ่งนะครับ อาจจะเสียงดังต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ หาอันที่พอใช้ได้นะครับ ใส่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปใส่เปลี่ยนยางกันเลยครับ เพราะว่ายาง ชุดนั้นเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทำการแก้ไขไปแล้วนะครับ มันรั่วซึมขอบนะครับ ตัวนี้หน้ายางนะครับขาดก็ต้องทำการแก้ไข ครับเพื่อให้รถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน กันเลยครับ ครับตอนนี้ช่างก็ได้ทำการเปลี่ยนออกนะครับ เปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ เพราะว่ายางนี้หมดสภาพการใช้งานแล้วนะครับ ก็หาตัวที่ดีใส่ไปเลยนะครับ เปลี่ยนออกเปลี่ยนทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ ครับนี่นะครับ เราก็ เปลี่ยนยางนะครับ ได้ยางเส้นที่ดีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เก็บไว้ใส่นะครับ แล้วก็ไว้เป็นยางอะไหล่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เก็บไว้ท้ายกระบะนะครับ ท้ายรถนะครับ ท้ายรถกระโปรงหลังนะครับ นี่นะครับ ไว้เป็นยางสแปร์นะครับ ไว้สำรองนะครับ เผื่อยาง มีความเสียหายนะครับ เราก็มีสำรองใช้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับแม็กของเรา ครับพร้อมยางพร้อมใช้งานนะครับ ที่ดีกว่าตัวเดิมนะครับ จะสับจะเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ เราก็พร้อมนะครับ อันนี้ก็เป็นยางอะไหล่นะครับ ตัวนั้นก็ใช้เป็นอะไหล่แล้วก็เป็นตัวสำรองไว้สแปร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ เวลาฉุกเฉินนะครับ เราก็พร้อมใช้งานนะครับ ก็ได้ยางเส้นที่ดีกว่าเส้นเดิมนะครับนี่นะครับ แม็กนี่ก็ได้ทำการลงดำเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย สีดำๆนะครับเนี่ย ลงดำนะครับเพราะว่าสี มันสีเก่ามันจะออกสีเทาๆซีดๆครับก็เลย ลงดำให้มันเงานิดหนึ่งครับ นี่นะครับ เก็บไว้ท้ายรถนะครับ ก็เป็นยางที่ดีกว่าเดิมนะครับ สำหรับใครที่ ซื้อเส้นใหม่ใส่ก็ยิ่งจะดีเลยนะครับนี่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้ามีคลิปดีๆอะไรมานำเสนอนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ